ญาติโยมทั้งหลายก็ได้ ทั้งความรู้และก็ ทั้งการปฏิบัติมีความเจริญก้าวหน้า หลายๆอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ว่า เราเรียนรู้ศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใช้คำสอนนั้น กับชีวิตจริงได้เป็นอันนี้ ที่เรามาปฏิบัติฝึกปฏิบัตินี้ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงนะเป็นบุญที่ เรียกว่าเป็นบุญบริสุทธิ์ เป็นบุญใหญ่ที่สุด เป็นบุญแห่งการหลุดพ้น จาก ทุกข์ทั้งปวง เราจะเห็นว่า ในสมัยพุทธกาล แม้แต่ได้ถวายดอกไม้หรือว่าได้ทำบุญนู้นเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ ยังได้อัตภาพที่เป็นมนุษย์ได้ไปเกิดในสวรรค์ แต่ว่าถ้าหากว่าผู้ที่ปฏิบัติ ในเรื่องของภาวนา สมาธิภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา ก็ยิ่งจะได้บุญเยอะกว่านั้น งานที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติอยู่ก็เรียกว่าเป็น งานวิปัสสนาภาวนางานพ้นทุกข์โดยเฉพาะ ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราปฏิบัติเราก็ จะมีพัฒนาการเพราะว่า <coughs> มีความใช้อาวุธธรรมอาวุธอาวุธที่พระพุทธเจ้าทรง ใช้เพื่อจัดการกับกิเลสนั้นเป็น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งโดยปกติแล้วเรียนรู้ธรรมะแล้วก็เรียนรู้หาเข้าใจ พูดได้ คุยกันได้ แต่ว่าการที่จะใช้ ธรรมะนั้นมาจัดการกับกิเลสตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ น้อยคนนักที่จะสามารถทำได้ แล้วก็ใช้อาวุธของพระพุทธเจ้าเป็น ซึ่งเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและมอบไว้ให้ พระองค์ทรงประกันไว้ว่า ถ้าหากว่าผู้คน ยังอยู่ด้วยอริยมรรคมีองค์8อยู่แล้วโลกนี้ก็จะไม่ว่างจากพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเราทั้งหลายก็ได้เดินอยู่ดำเนินหนทางแห่งอริยมรรคนี้ ซึ่งเป็นที่ทางที่ถูกต้องทางที่ตรงทางที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาด้วยพระองค์เอง อริยมรรคนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่ง ในถ้าหากว่าเรา <coughs> ในการปฏิบัติของเราเนี่ย หลวงพ่อที ก็จะเน้น สองหลักหรือว่าสอง ข้อของอริยมรรคคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ซึ่ง น้อยคนนักที่จะ สามารถนำ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี้มาใช้ เราจะสังเกตเห็นตั้งแต่เราเกิดมาจน มาพบ ที่หลวงพ่อสอนเนี่ย เราก็ ไม่สามารถที่จะใช้ ปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี้ทำงานได้ เพราะว่าความเข้าใจของเรา มันไม่ลึกซึ้ง แล้วก็ เมื่อเข้าใจไม่ลึกซึ้งแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ ในขณะที่เราปฏิบัติใหม่ๆเราก็ยังใช้ไม่ถูกใช้ไม่เป็นสมาธิฏฐิทำงานอย่างไร ทำงานที่ไหนทำงานเมื่อไหร่ แล้ว เราใช้สมาธิฏฐิเป็นแล้วเราว่าเห็นสภาวะ ของอาการกายและใจที่ปรากฏแล้ว แต่ว่าการที่จะใช้สัมมาสังกัปปะทำงานก็ยิ่งยากไปอีก เพราะว่ามันเป็นการวางอย่างไรนะอันนี้ก็ เป็นปัญหา เป็นความยากขึ้นมาอีกเพราะว่าเราไม่สันทัดหรือว่าเราไม่เข้าใจ ไม่เคยเรียนรู้วิธีการปฏิบัติ หรือว่าใช้ปัญญาสองประการนี้มาก่อนเพราะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่า ยากพอสมควร แต่ว่าความยากทั้งสองอย่างนี้ถ้าหากว่า เรามีความภาคเพียรเรามีความพยายาม มีความตั้งใจ ก็จะปรากฏผล ประจักษ์แจ้งแก่ตนเองได้ ว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนั้นเป็นสิ่งที่มีจริง แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้จริง นอกจากนี้ยังสามารถที่จะ ฝึกปฏิบัติให้ปรากฏเกิดขึ้นในขันธ์ในกายในใจของเราได้จริง เราทั้งหลายได้พิสูจน์ธรรม มาทุกข้อทุกข้อ ทุกระยะเวลาของการปฏิบัติทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออก อันนี้ก็เรียกว่า เราก็ ใช้อาวุธนี้เป็นถึงแม้ว่า บางทีเรา ชั่วโมงของการปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะใช้ได้อย่างคล่องแคล่วทุกครั้งทุกคราทุกบัลลังก์ ทำไม่ได้เพราะว่าเราเป็นการเรียกว่าเราเป็นผู้ฝึก ทุกคนทุกท่านเราทั้งหลายแล้วก็เป็นผู้ฝึกบางทีก็จะอยู่กับการฝึกการเห็นการวางอย่าง ดีเลยแต่บางครั้งการเห็นการวาง ก็ไม่ทำงาน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดว่า เราจะต้องประเมินตัวเองและก็ทำอย่างสืบเนื่อง ซึ่ง ระยะเวลาแห่งการทำ <coughs> อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันและก็สถานที่อย่างเช่นสถานที่นี่ก็เรียกว่ามีความสปายะมีความสะดวก ที่สุด ร้อนเราก็มีถ้ำให้ลงอยู่ในถ้ำเย็นๆเงียบๆสงบ ซึ่งยิ่งสงบเท่าไหร่ การเห็นสภาวะนั้นก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้เรียกว่า เป็นความโชคดีของพวกเราทุกท่านทุกคนที่ ทุกท่านได้ร่วมกัน สร้างแล้วก็ มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสปายะทุกสิ่งทุกอย่างเลย อันนี้เรียกว่าเราทั้งหลายมาฝึกปฏิบัติอย่างนี้ แล้วก็ <coughs> คำว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนั้นก็ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อยู่มีอยู่สองแนวเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะฝั่งที่เป็น โลกิยะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะฝั่งที่เป็นโลกุตตระ ฝั่งโลกุตตระก็คือที่เราฝึกปฏิบัติอยู่นี้ แล้วก็เริ่มมาจากฝั่งโลกุตตระ อันโลกิยะ โลกิยะสัมมาทิฏฐิในโลกิยะนั้นคือคิดให้มันเป็นเหตุเป็นผลนั่นเองเห็นถูกต้องนะเห็นถูกต้องอย่างที่มันเป็นเหตุเป็นผล คือเห็นว่า ทำดีมันก็ดีทำชั่วมันก็ชั่วแต่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามเหตุ ตามปัจจัยที่กระทำ เรียกว่ามีความเห็นที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาทิฏฐิส่วนใหญ่เราจะเข้าใจสัมมาทิฏฐิส่วนนี้ ส่วนที่เรามาฝึกปฏิบัติกันนี้ เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิแบบปรมัตถ์ คือเป็นเห็นถูกต้องเหมือนกันเห็นอะไรถูกต้อง เห็นสภาวะ ของกายใจหรือว่ารูปนาม ความรู้สึกนึกคิดที่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นเรียกว่าเป็นความถูกต้องของรูปนาม สัมมาทิฏฐิ มาทำหน้าที่ในการเห็นความถูกต้องอันนี้จึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ อันนี้เราฝึกตรงนี้ถ้าเราฝึกตรงนี้เข้าใจสภาวะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือสำคัญที่สุดคือให้เข้าใจความเป็นอนัตตา ของรูปนามของกายใจของความรู้สึกสภาวะต่างๆที่มันปรากฏขึ้น ถ้าเราเข้าใจอันนั้น <coughs> ถ้าเห็นอันนั้นชัดเจนมากๆขึ้นก็จะก่อให้เกิดความเข้าใจ เรียกว่าสัมมาสังกัปปะแปลว่าเข้าใจ สัมมาสังกัปปะในทางโลกิยะ ก็จะเป็นการ อยู่ไกลอยู่ห่างไกลจากสิ่งที่ดึงดูด ทำให้ชอบ ทางการเห็นทำให้ชอบ ทาง ความยึดติดทางได้ยิน ทางตาหูจมูกลิ้นกายนั่นเองเพราะว่าหลีกหนีจากกาม <coughs> หลีกหนีว่าอย่าให้ความชอบทั้งหลายนี้มาชักนำชีวิตของเรานั่นเองเรียกว่าเป็น เราอยู่ใน ชีวิตประจำวันก็คือถ้าหากว่าเราหลงหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ ชอบไม่ชอบอยู่ทั้งหลายนะ มันก็ เรียกว่า ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทำให้เป็นทุกข์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าความ สิ่งที่เป็นเรียกว่า รูปเสียงกลิ่นรสต่างๆเหล่านั้นมันไม่มีคงที่มันก็แปรเปลี่ยนไปตามสภาพเมื่อมันแปรเปลี่ยนไป ก็ก่อให้เกิดความทุกข์ ไม่เป็นไปอย่างที่ความต้องการความอยากนี่เรียกว่าหลีกออกจาก <coughs> ความชอบไม่ชอบอย่างนั้นให้ได้ก็ว่าเนคขมมะเนคขมมะ หรือว่าสังกัปปะ แต่ถ้าว่าในการสภาวะของปรมัตถ์สังกัปปะ แปลว่า พิจารณาวาง พิจารณา อย่างเข้าใจ สำเนียกลึกๆเข้าใจว่า มันเป็นสัมมาแปลว่าสัมมาแปลว่าถูกต้องคือมันเป็นสภาวะเช่นนั้นเองมันเป็นสภาวะอนัตตา ไม่เข้าไป ไหลไปกับสภาวะ ความนึกคิดความรู้สึกอันนั้นออกจากความรู้สึกความนึกคิดอันนั้น รู้ถึงความรู้สึกความนึกคิดอันนั้นว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเท่านั้น อันนี้เรียกว่าเป็นสัมมาสังกัปปะ ในทางปรมัตถ์สำหรับการที่เราทั้งหลายที่จะออกจาก ความคิดออกจากความนึกคิดความรู้สึกที่มันดึงดูดดึงใจของเราไปทั้งหลายทั้งปวงนะเห็น ฉะนั้นสัมมาทิฏฐิว่าเห็นอย่างที่มันเป็น เห็นอย่างที่มันมีมีอะไรก็เห็นอันนั้น สัมมาสังกัปปะจะว่ารู้อย่างที่มันเป็นคือมันเป็นอนัตตาทั้งสิ้นสเพธัมมาอนัตตา รูปนามกายใจความรู้สึกความนึกคิดสิ่งใดก็ตาม ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปล้วนแต่บังคับไม่ได้ ล้วนแต่ไม่มีตัวไม่มีตน เป็นเพียงสภาวะเกิดดับเกิดดับ เท่านั้น รู้อย่างนั้นเรียกว่าสัมมาสังกัปปะเห็นและก็รู้อย่างนั้นถ้าหากว่า <coughs> เราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้เครื่องมือในการหาเห็นปรมัตถ์นี้ได้ก็แปลว่าชีวิตนี้ไม่ขาดทุนแล้วชีวิตนี้มีแต่ก้าวหน้าชีวิตนี้มีแต่ ความเจริญทั้งในทางโลกและก็ทางธรรม แล้วก็มี เรียกว่านิพพานสันติเกคือมีนิพพานนั้นอยู่ที่ไม่ไกล อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ มีทั้งทางโลกและทางธรรมที่เรามาฝึกปฏิบัติทั้งสองอย่าง แล้วต่อมาก็เรียกว่าสัมมาวาจา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาทั้ง6อย่างนี้ ก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่า หลวงพ่อได้เน้นให้เราฝึกสิ่งที่เราไม่เคยฝึกสัมมาวาจาเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้มาตั้งแต่ไหนแล้วว่าคือศีลนั่นเอง ด้วยการพูดจาที่มันน่าฟังที่มันถูกต้องฟังแล้วก็ให้ เป็นที่ บันเทิงรื่นเริงใจ พูดแต่สิ่งที่มันดีอะไรลักษณะเนี้ยก็เรียกว่าทำตามศีลนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ <coughs> ก็เป็นสิ่งที่มีในชีวิตของเรา เมื่อเราทำปัญญาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะตัว คำพูดมันก็จะกลั่นกรองจากใจจะพูดอะไร มันก็ต้องมาจากจิตมาจากใจ เมื่อมีสัมมาทิฏฐิเห็นสัมมาสังกัปปะพิจารณา การใช้คำพูดของเราก็จะใช้แบบระมัดระวังใช้อย่างมีปัญญา เพราะว่าถ้าหากว่า เราไม่มี ปัญญาในการเห็นการพิจารณาเราก็จะใช้สเปสปะใช้คำพูดของเรา บางที พูดไปแล้ว ทั้ง ที่ควรที่จะเป็นประโยชน์กับเป็นโทษ แทนที่จะ มีความคนอื่นจะยินดีกับโกรธในลักษณะนี้เรียกว่าเป็นการกลั่นกรองจาก ปัญญาและก็การใช้ สัมมาวาจานั้นให้ถูกต้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า เรา อยู่ในสังคม อยู่ใน ครอบครัวอยู่กับคนอื่นญาติมิตรสหายทั้งหลายทั้งปวงเราต้องสื่อสารกัน การใช้วาจาที่มันถูกต้องที่มันฟังแล้วมันดีเนี่ยสัมมาวาจาว่าฟังแล้วดี เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าเราปฏิบัติอย่างนี้ก็แปลว่าเราปฏิบัติตาม ศีลอริยมรรค ศีลอริยมรรค สัมมากัมมันตะการงานที่ถูกต้องการงานที่ดีทำให้มันเรียบร้อยสัมมาอาชีวะอาชีพที่ถูกต้องอาชีพที่มันไม่เบียดเบียน สัมมาวายามะคือความเพียร ความเพียรก็คือความตั้งใจทำอะไรสักอย่างให้มันถึงที่ถึงทาง ไม่ทำแบบ หยุดหยุดยั้งยั้ง ทำให้มันสำเร็จ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความเพียร สัมมาสติเนี่ยคือมีความเฝ้าระวัง มีความเฝ้าระวังคือความไม่ประมาท มีความเฝ้าระวังเป็นตัวช่วย ทำให้การพิจารณาของเราได้ทำอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นตัวช่วยสัมมาสังกัปปะคือเฝ้าระวังก็คือไม่ลืมพิจารณาไม่ลืมถ้าเราไม่ลืมพิจารณาก็ก่อให้เกิดความไม่ประมาทแปลว่าตื่นตัวตื่นตัวแล้วก็ก่อให้เกิดการรู้พิจารณารู้อยู่เสมอเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ มีอะไรปรากฏขึ้น อะไรดับไปเห็นอยู่ พิจารณาอยู่ไม่ลืมอยู่ไม่ลืมพิจารณาอยู่อันนี้เรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิแปลว่าความจดจ่อ ความตั้งมั่นของใจความจริงจัง นั้นเวลาเรา ปฏิบัติปัญญาเนี่ยก็ จะ ได้ทั้งหมดเลยทั้งศีลทั้งสมาธิ สติสมาธิดังกล่าวเนี่ยจะได้ทั้งหมดเพราะว่า สมาธิก็แปลว่าตั้งมั่นมีความตั้งมั่นมีความจดจ่อเราจะสังเกตประเมินตัวเองในขณะที่เราปฏิบัติ คือเรา เพราะว่าเฝ้าดูสภาวะสังเกตจดจ่ออยู่ที่สภาวะที่มันปรากฏตรงหน้านั้น อันนี้ก็คือเป็นความแน่นิ่งของจิตใจก็เป็นสมาธิแต่ว่าไม่เอาสมาธินำแต่เอาปัญญานำปัญญาหนุน สมาธิหนุนการทำงานของปัญญาให้ทำงาน เรียกว่าเป็นวิปัสสนาเป็นการเดินอริยมรรค นั่นว่าจดจ่ออยู่ที่เห็นนี่ก็คือสัมมาสมาธิเวลาเราปฏิบัติเราจะประเมินตัวเองว่าเราจดจ่ออยู่ที่เห็นหรือเปล่าจดจ่ออยู่ที่สภาวะที่เรา ที่มันปรากฏอยู่หรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าการองคาพยพของอริยมรรคมีองค์8เรียกว่ามัคคะสมังคีก็ทำงานพร้อมเพรียงกันเมื่อทำงานพร้อมเพรียงกันเนี่ยเรียกว่า จะ อะไรเกิดขึ้นในขันธ์ของเราจะเป็นความทุกข์มากมายความเจ็บปวดมากมายความฟุ้งซ่านมากมายความเบื่อหน่ายมากมายก็ความอยากลุกขยับขยับอยากลุกอยากหนี เย็นร้อนอุ่นหนาวอะไรก็ตามสามารถที่จะจัดการได้เพราะว่า มีความจดจ่อเฝ้ารู้เฝ้าวางอยู่ตลอดเวลาได้อันนี้เรียกว่า เป็นการทำงานพร้อมเพรียงกันของอริยมรรค เพราะฉะนั้นอริยมรรคนี่แหละเป็นญาณ เป็น สิ่งที่นำไปสู่มรรคผลนิพพาน เมื่อเรานำปัญญามาใช้มาปฏิบัตินี้ทุกอย่างก็จะเพียบพร้อมกันทั้งหมดเราก็ถือศีลถ้าศีลก็ปัญญาก็เป็นปัญญาอริยมรรคศีลก็เป็นศีลอริยมรรคสมาธิก็เป็นสมาธิอริยมรรคเพราะฉะนั้นเราฝึกปฏิบัติปัญญาอริยมรรคก็จะได้ทั้งศีลด้วยจะได้ทั้งสมาธิด้วย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ พวกเราทั้งหลายทุกท่านทุกคนฝึกปฏิบัติ ทำอยู่ทุกวี่ทุกวันในคอร์สนี้นะแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมาทั้งหลายนี้ <coughs> จะทำให้การปฏิบัติของเรานั้นมีความเจริญและมีความก้าวหน้า แล้วก็ เมื่อเรา เรียกว่าเราขึ้นเราขับยานลำนี้เป็นแล้ว ก็ พึงขับพึงเจริญพึงทำให้ ยานนี้มันขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆโดยที่ว่าไม่ลงจากยานนี้เสียก่อน ถ้าเราทำได้อย่างนั้นก็แปลว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้า แนะนำบอกให้เราถึงนั่นคือมรรคผลนิพพานนั้นก็จะถึง ด้วยกันทุกท่านทุกคนนั่นเองเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ จบคอร์สของการปฏิบัติ หยุดยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ในคอร์สต่อๆไปก็ค่อยพบกันแต่อย่างไรก็ตาม เราไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติวันละ8ชั่วโมงเหมือนกับในคอร์สเรากลับไปที่บ้านที่เรือนอย่างน้อยก็1ชั่วโมงแล้วก็ทำปฏิบัติหรือว่าครึ่งชั่วโมงปฏิบัติทุกวันเพราะว่าเรานั้นยังคงขึ้น ขับบนยานอริยมรรคนี้อยู่ก็จะทำให้